เออพาไปบ้าน เลยเอาไปให้ยาย
ไปให้ยายนู่น
เอาไปให้ยาย
ไปให้ยายนี่มึงรู้ก่อนนะมา
ไป ให้ยายไป โอ้วันนี้ไม่มีคนอยู่เลย
เปิดประตูเข้าไปโน่นยายนี่เอาไปให้แต่แม่มึงอะ ไปนู่นยายนี่นู่นเปิดประตูเข้าไป
มานี่เอาเนี่ย เอาให้ยายไป มาเอามา
นั่นไม่เอามันจะไปให้แม่มันอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาให้ยายของยายมาเร็ว เข้ามา
มา มายายหน่อย
เอามาให้ยาย
เร็วเร็วให้หนมเร็ว
เดี๋ยวไปให้แต่แม่มัน
อ่ะ ทางนี้
มา มางั้นเอาคืนมาคืนมาคืนมา คืนมามา มา
แขวนหูเขา
มาไป
นี่ของเอาไว้ให้แต่แม่